สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งละ <coughs> ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พอดีวันนี้เอมมีอาการแบบเออระคายคอแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บคอนิดนึงค่ะ แต่ว่าวันนี้เอมก็ต้องมาแบบว่าทำคลิปอัดคลิปนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดีๆกับทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้มีอาการเจ็บคอก็เลยขออนุญาตพกตัวนี้มาด้วยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตฉีดแป๊บนึงนะคะ อืม สู่ขิตมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ที่เอ็มฉีดไปเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้คือ Kamoliz ค่ะ Kamoliz ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์สำหรับช่องปากนั่นเองนะ ก็คือคนที่มีอาการแบบว่าเจ็บคอไม่มั่นใจในเรื่องกลิ่นของช่องปากต่างๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ Kamoliz ก็คือสามารถช่วยระงับอาการต่างๆเหล่านั้นได้นะคะ Kamoliz ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากและลำคอ คือ Kamoliz ตัวนี้ค่ะจะช่วยให้ความรู้สึกเย็นชุ่มคอ ลมหายใจสดชื่น ลดกลิ่นปากได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาตินั่นเอง วิธีการใช้ก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ใช้ฉีดพ่น สองถึงสาม ครั้งเข้าภายในช่องปากและลำคอตามต้องการเท่านั้นเองนะคะ เอมเพิ่งเคยได้ลองใช้ Kamoliz ตัวนี้หลังจากที่แบบว่าเออมีอาการเจ็บคอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าจะแก้อาการอย่างนี้ยังไง คือเอมเป็นคนที่จะต้องอัดคลิปทำคลิปวันวันหนึ่งก็คือแบบว่า สองถึงสาม คลิปเป็นอย่างน้อย แล้วกว่าที่เอ็มจะตัดจะซอยคลิปให้แบบว่าเออเป็นสั้นๆในระยะเวลา ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันน่ะ คือเอ็มพูดอยู่อย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน แล้ววันหนึ่ง สองสาม คลิปก็คือพูดอยู่อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ กว่าเอ็มจะได้หนึ่งคลิปออกมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ การพูดนานๆในที่เย็นนะเพราะว่าเอ็มนั่งอยู่ตรงแอร์ คือแอร์เป่าอยู่ตรงเนี้ยแน่นอนว่าอาการแบบระคายคอคอแห้งเจ็บคอมันเป็นธรรมดามากเลยค่ะสำหรับเอ็มนะคะ เอ็มก็เลยจะต้องหาตัวช่วยที่จะมาช่วยให้เอ็มรู้สึกว่าเออไม่แบบระคายคอหรือว่าลดอาการระคายคอให้มันน้อยลง เพราะว่าเอ็มต้องแบบว่าใช้เสียงในการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆกับทุกคนนะคะ Kamoliz นี่แหละค่ะคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลช่องปากแล้วก็แบบลดอาการระคายคอให้กับเอ็มค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆมากมายเลยค่ะที่อยู่ในตัว Mouth Spray ตัวนี้ค่ะ แล้วปริมาณของเขาจะอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร ซึ่งเป็นขนาดแบบไซส์ที่แบบกำลังพกพาได้สะดวกสบายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใส่ลงไปในกระเป๋ากางเกงของคุณนะคะ หรือว่าจะใส่ลงไปในกระเป๋าเครื่องสำอางแบบนี้ก็ได้อะค่ะ ก็คือเขาเล็กมากๆเลยนะคะ แทบจะแบบไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเลย คือเล็กแล้วก็พกพาได้สะดวกแล้วก็หยิบใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ สำหรับคนที่มีอาการแบบเดียวกับเอมนะ เช่นแบบว่าชอบแบบระคายคอ เจ็บคอหรือรู้สึกว่าแบบต้องแบบคอยแบบ <coughs> กระแอมอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาคือมันระคายเคืองที่ลำคอของเรานั่นเองนะคะเอ็มก็อยากจะแนะนำ Kamoliz ตัวนี้นะคะ เอามาเป็นผู้ช่วยในการดูแลเรื่องสภาพช่องปากแบบลำคอของคุณนะคะให้แบบเออปลอดโปร่งโล่งสบายเวลาเราพูดคุย หรือแม้กระทั่งแบบไปพบปะแล้วพูดคุยกับคนอื่นนะกลิ่นหรือว่าการระคายเคืองต่างๆนะคะมันก็จะได้ลดน้อยถอยลงไปค่ะ และด้วยความที่เขามีสารสกัดจากธรรมชาติทุกคนค่ะมั่นใจได้เลยค่ะ เขาจะช่วยเรื่องการระงับกลิ่นในช่องปากของเราได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอ่ะออกไปพบปะผู้คนนะหรือแม้กระทั่งแบบคุยพูดนั่นพูดนี่กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดแบบว่าไม่มั่นใจเรื่องกลิ่นปากไม่ว่าจะเป็นทานอาหารต่างๆอะไรมาแล้วแบบกลัวว่ากลิ่นมันจะแบบไปปะทะหน้าลูกค้าอย่างเงี้ยสามารถหยิบ Kamoliz ตัวนี้ค่ะขึ้นมาฉีดสัก สองสาม ครั้ง หนึ่ง สอง สามเงี้ยก่อนที่จะไปพบปะลูกค้าได้เลยค่ะ คือง่ายแล้วก็ทำให้แบบว่าลมหายใจหอมสดชื่นและที่สำคัญคืออาการระคายคอต่างๆที่เคยมีนะคะ มันก็จะมลายหายไปสิ้นเลยค่ะ เพียงแค่พก Kamoliz ตัวนี้ให้เป็นผู้ช่วยในการดูแลเรื่องช่องปากและลำคอของคุณนะคะสำหรับใครที่สนใจ Kamoliz ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอ็มจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็ราคาเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าถ้าดูใน Facebook ก็จะอยู่ข้างบนคลิปนี้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหาตามกันดูได้ค่ะ รับรองเลยนะคะว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยในการดูแลช่องปากและลำคอของคุณได้ดีเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เอ็มก็มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วก็ลมหายใจสดชื่นเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครต้องการดูรีวิวในแบบบล็อกนะเอ็มก็แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าสนใจไงก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปชมกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ